สวัสดีค่ะ ง่ายๆกับยาย SOPIN นะคะ เช้านี้ยายพามาอัปเดต เมล็ดพันธุ์ที่ยายเพาะไว้ ยายเพาะไว้เมื่อตอนเย็นวันที่3กุมภา วันนี้วันที่7ตอนเช้าก็ประมาณยังไม่4วันเลยค่ะ4 5 6 7ประมาณ3วันกว่าๆเอง จะเห็นว่าที่งอกเร็วที่สุดคือเคล ไดโนเคล เนี่ยไดโนเคล งอกเร็วมากเลย แป๊บเดียว ผักชียังเลยค่ะ ผักชียังไม่โผล่ พริกหยวกก็ยังค่ะพริกหยวก นะพริกหยวกยัง อันนี้ขึ้นช่ายยักษ์นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยจะช้ามากๆยายเคยปลูกช้ามากๆนะเพราะเม็ดมันเล็กมากจริงๆอันนี้เคลใบหยิก เคลใบหยิกก็ เริ่มออกแล้วค่ะเริ่มออกแล้ว แต่ก่อนเนี้ยยาย เพาะเมล็ดเคลใบหยิกโดยการเอาไปบ่มเพาะ กับกระดาษทิชชู่แล้วก็ฉีดน้ำชุ่มๆรอจนกว่ามันจะงอกรากและถึงจะมาลงถาดหลุมขั้นตอนเยอะทีเดียว ตรงนั้นแล้วก็ วุ่นวายบางทีรากมันก็ขาดเวลาเรามาลงถาดหลุม แต่อันนี้เราโรยลงไปในดินเลยค่ะ ดูซิว่าเราทำแบบง่ายๆมันก็ขึ้นค่ะขึ้นดีด้วย นะเคลเนี่ย ว่าเคลหน้านี้มันก็ขึ้นดีนะคะแต่เมื่อวานนี้ฝนตก ยายก็ไม่อยู่บ้านดีที่ยายคลุมเนี่ย คลุมเป็นตาข่ายนี้ไว้ฝนตกมันก็ ชะลง ใบตะขบแล้วถึงจะลงตะข่ายนี้แล้วมันก็จะลงไปกระแทกกับต้นไม้เราน้อยนะคะ ที่เราเพาะไว้เนี่ยค่ะไม่งั้นถ้าเราอยู่กลางแจ้งเนี่ย ฝนชะมีสิทธิ์ที่จะเละเลยนะคะ อันนี้ก็แสดงว่าเป็นผลดีส่วน มะเขือยาวม่วงกับมะเขือเสวยนี่ยังนะคะยัง อัปเดตกันนะคะ เมล็ดพันธุ์ อันนี้คือกวางตุ้งญี่ปุ่น กวางตุ้งญี่ปุ่นกับ ผักโขมป๊อปอายยังไม่ขึ้นนะ ยังไม่ขึ้น พามาอัปเดตกัน อันนี้คือเพาะเมล็ดเดี๋ยวยายก็จะเริ่มเพาะเรื่อยๆนะคะเพราะว่าช่วงนี้ พวก ดินยายเตรียมไว้เรียบร้อยละ นะหมักดินไว้เรียบร้อย ส่วนอันนี้ที่เพิ่งปล่อยคลิปไปนะโสมไทยปักชำสำหรับอันโน้นนะคะ อันโน้นคือขึ้นช่ายยักษ์เพื่อนให้มา2ต้น ก็ดีละ ทรงตัวอยู่ได้ดีนะ ในสุ่มไก่อันนี้ ยายก็ ปักชำ อ่อมแซบด้วยค่ะนั่นน่ะอ่อมแซบ แล้วก็ปักชำพวก ใบ ผักแพรวนะคะผักแพรว ต้นมันอยู่ทางโน้น ก็โอเคพามาอัปเดตว่าใน 3-4 วันของเราเนี่ยต้นอะไรขึ้นบ้าง สรุปแล้วไดโนเคลกับ เคลใบหงิกขึ้นเลยนะคะ เดี๋ยวพอมันโตหน่อย เราก็จะต้องเอาไปลงใน กระถาง อื่นๆแยกไปเป็นต้นๆไปนะคะ เราค่อยมาดูกันว่ายายจะทำขั้นตอนยังไงต่อนะคะ คลิปนี้ก็พามาดูเมล็ดนี้แหละค่ะ มาอัปเดตพืชผัก ที่ยายทำไว้อะค่ะ นะ ก็เดี๋ยวจะพามาดู โหระพาที่ยายปลูกไว้นะคะเดี๋ยวพามาดูค่ะ โหระพาที่ยายปลูกไว้แยกลงดิน ตอนนี้ยายก็ ปลูกลงดินเนี่ยค่ะทั้งหมดมี5ต้นที่ปักชำไว้นะคะ เราก็มาเปิด เพราะที่ปิดไว้วันแรกๆเนี่ยมันจะโดนแดดจัดก็กลัวว่ามันจะเหี่ยวแต่นี่เราเปิดได้แล้วค่ะ เปิดได้แล้วนี่เห็นไหม ติดทุกต้นเลยค่ะ ติดทุกต้นเลย ติดแล้วก็ค่อนข้างงามด้วยค่ะเนี่ยค่ะ พามาดูไอ้ต้นนี้เล็กหน่อย อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ต้นนี้สูงเลยเดี๋ยวเราต้องเด็ดยอดมันแล้วล่ะค่ะ นะเด็ดยอดมัน เห็นไหมคะ มาอัปเดต ต้นไม้ที่ยายปลูกกันค่ะ นะคะ ก็แค่นี้นะคะเช้านี้ขอให้ทุกคนโชคดีในทุกๆเรื่องนะคะ สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ